ปล้นนะ เมื่อพริกสร้างความเผ็ดขึ้นมา เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองจากสิ่งมีชีวิตคนไทยที่ชอบกินพริกเพราะว่ามันเผ็ดดี ความรู้สึกของพริกเดียวนะ กูสร้างความเผ็ดเพื่อให้สิ่งมีชีวิตอื่นไม่กินกู แต่พวกคนไทยเนี่ยมาชอบกินกูเพราะว่ากูเผ็ดนี่มันปกป้องกูหรือมันทำร้ายกูกันแน่วะใช่แล้วล่ะเพื่อนนายเผ็ดดีขอกินหน่อย คนไทยไม่เท่าไหร่นะครับแต่คนจีนนี่เดี๋ยวโอ้โหโซยเป็นมาม่าเลย ถ้าการดองงานคือเกียรติยศเหรียญที่ผมจะได้รับ สวัสดีครับ ผมนายพันตรีร้อยพลพันเอกแสนล้านพันโทราชวิถีมารายงานตัวครับผมโอ้โหถ้ามันจะได้เหรียญเยอะขนาดนี้มันต้องดองงานแค่ไหนกันวะเนี่ยแล้วน้องๆล่ะครับดองงานไว้กี่อันแล้วควรจะได้เหรียญกี่เหรียญอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะส่วนผมเหรอได้ประมาณสักแสนเหรียญน่ะผมดองไปเยอะมากเลยตอนนี้เมื่อมีคนมาวิจารณ์อาหารของคุณว่าหมาไม่แดกผมเลยเอาไปให้หมากินมันก็อร่อยดีนี่ ใครบอกว่ามันไม่อร่อยอร่อยชิบหาย เนี่ยเห็นไหมถึงกูจะทำไม่อร่อยแต่หมาก็ยังกินของกูนะเว้ยสุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้าเพื่อนนี่เลยเป็ดอบแซ่บๆ
เออมันก็น่าอร่อยนะแต่โดนัลด์ดักหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะอยู่ในจานนี้เหรอมั้ง